วันนี้มาที่บ้านเพชรจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ จะดูดน้ำจากลำคลองขึ้นไป รดสวน เล็กๆน้อยๆครับ กล้วยกันตาย ไว้ทำพันธุ์ ใช้ปั๊มตัวเล็กๆดูดขึ้นจากสระ ลองเทสครับ ช่างสวัสดีครับ
มันล้ม
ใช้ได้ครับ เดี๋ยวปลูกกล้วยสักสิบกกยี่สิบกกครับก็ มันจะตาย รถก็ไผ่ นะครับกล้วยว่าจะขุดย้ายมามีอยู่ น่าจะสิบต้นได้ เป็นไงครับบรรยากาศบ้านผม นี่แหละ ตำบลภูรุนหยดอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ น้ำพอ เต็มลำคลองเลยยังได้สูบครับไม่ใช้ ทางแรงเลยยังก็เสมอจากบ่อบาดาลน้ำลึกครับ มะโคขุดลอกไว้น้ำได้ใช้ครับ ช่วงแรง ขอบคุณครับ